กลับมาอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ว่าครั้งนี้กูกลับมาเจอกับ นี่มันเกะ นั่นมันเอเลี่ยนทุกคน นั่นมันคือเอเลี่ยน คุณเชื่อ นั่นมันคือเอเลี่ยน นั่นคือเอเลี่ยนทุกคน นั่นคือเอเลี่ยน เอเลี่ยนวิสนั่นเอง เอเลี่ยน เดี๋ยวนะ นี่สกินมันใช่ไหม แป๊บนึง แป๊บนึง โอเค ชัดเจน เสียงมันโคตรเร้าใจ มีใครเลือกฟูวัวตินไหม หวังว่าคงไม่มี แสดงว่าถ้าเกิดฟูวัวตินขึ้นมาแสดงว่าเป็นผม อันนี้ชื่อว่าบัดดี้นะครับ อย่าเรียกมันว่าบอดี้นะครับ มันชื่อบัดดี้ ไอฟูวัวติน ฟูวัวติน ฟูวัวตินอะ วิชหรือไอเยลโล่ โอเค เวเปอร์ ไอ้น้ำ คือตัวไอ้น้ำครับ เป็นตัวที่เหี้ยสุดไอ้ตัวไอ้น้ำ มาดูกันว่าตาต่อไปใครเป็น โอเค ไอเวเปอร์อีกแล้ว บายบาย ไอ้กุเตะ โอเค ได้จากลาไอเวเปอร์นั่นไปแล้ว มาดูกันว่าตัววิชจะมีอะไร เกี้ยอะไร ไม่เอ้ย ไอวิชเอ้ย ไม่เจอ เจอกันตลอดครับ ไอวิช วิชเจอกันตลอด โอ้โห ของดีๆ แบบเฟนซี่ เริ่มโหมดเฟนซี่ ฟูวัวติน ฟูวัวติน ไม่มีใครเลือกฟูวัวติน โรสแมรี่กับลาสเวเลอร์ บัดดี้แปลเป็นไทยก็คือบอดี้ นี่ใครวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ โอ้ นี่มันเซตเดอร์ โอไฮโอ ฮะ โอไฮโอ เจอเมืองโอไฮโอทุกคน ผมเจอเมืองโอไฮโอด้วย นี่ไงเมืองโอไฮโอ ผมจะไปดูไอ้ยักษ์โอนีคุยกับฟูวัวตินก่อน ผมขอไปดูมันก่อน ว่ามันยังสบายดีไหม โอเค มันยังสบายดี ฟูวัวตินน้องน่ารักมาก และไอ้ยักษ์โอนิด้วย เพ่ลุงอังเคิลแซนสไนเป็นอะไรไหมครับ ผมขอนวดครับ โอเค นวดเสร็จแล้ว ไปนะ วิ โหมดแฟนซี โอ้ย เดี๋ยว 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 โหมดแฟนซีนี่แหละบ้าสุด โอเค เรียบร้อย อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค โหมดแฟนซีมั้ง ก็สามลูกพร้อมกัน ปีศาจ สัตว์ประหลาด ขอดูที่มันด้วย ฟ้า ฟ้า นา ฟ้าลิน ฟ้าลน ฟ้าลั่น ฟ้าลิน ฟ้าแรง ฟ้าลุม ฟ้าลัง ฟ้าลิน ฟ้าแรง ฝรั่ง สายฟ้า เปลวไฟ เงินโทเค็น มันดีต่อใจนะครับ โอเค เออ ในนะ นั่นมันวิช โอเค ไอตัววิช ผมเกลียดไอวิชมาก ไอวิชมันเหี้ย มันเหี้ยใช่ไหม โอเค จบละ ให้ตัวครับ ให้ตัวหน่อย พักเลย ค่าประสบการณ์เพิ่ม ถุงมือดรัม มีถุงมือนั้นปะ ไอวิช ตัวต่อไป โอเค JFX เมื่อไหร่ มาดูกันว่าครั้งนี้มีอะไร รู้สึกเหมือนหัวจะระเบิด นี่คุณอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย ทำไมมันมืดจัง เฮ้ย โคมไฟพังเหรอ โอเค โคมไฟพัง ไปดู โอเค ยิ่งแย่กว่าเดิม ไอ้นี่ก็ยิ่งแย่กว่าเดิม โอเค นี่ดีอยู่ ว่ามันเหมือนเกย์ เวทเจ็ดโลสมัยเล่นเก่ง เมื่อเราที่จะติด วิธีการทำไอตัววิสราคา 1,500 บาท แล้วมืดด้วย สุดยอด สุดยอดมาก แล้วโคตรมืดเลยตอนนี้ ใคร ทำไมมันถึงมืดขนาดนี้วะเนี่ย ตียุงทีเดียวเรียบร้อย ตัวละครที่มีชื่อว่าวิชนะครับ เขาเป็นเกย์ ระวังหลังกัน ระวังตูดนะพี่ ของดีมักจะมาตลอด โหมดเฟนเซ่ละ สวย เร็วมาก โอเค เรียบร้อยครับ หายตัว อันนี้ไม่ใช่ผมนะ มีคนอื่นผมพากย์เขาสิ ถ้าผมเจอวิสเมื่อไหร่ผมจะพากย์แบบนี้ทันที โอเค เฟนซี่ ทุกคนผมว่าไอวิชมันน่าจะปล่อยระเบิดมาก โอ้กินเออ เอาไม่ตายเฉย นี่มาริโอ มาริ มึงไม่ใช่มาริโอ ตาต่อไปใครเป็น มาดูกัน ขอให้เป็นผมเถอะ ถ้าผมไม่ได้เป็นวันนี้ ผมจะฆ่าคุณ โอเค วันนี้มืดจัง โอเค ถอนคำพูด แม่ช่วยผมด้วย ตาต่อไปใครเป็น ฮะ มาดูตาต่อไปใครเป็น ขอไม่ใช่เวเปอร์ ไอเวเปอร์ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเวเปอร์ใช่ไหม ค่อยเลี้ยวไปครับ โอเค ได้เวลาเป็นฟูลเต็ม โดนเตะหน้าเต็มๆ น้องก็โดนเตะหน้า ทำไม ทำไมน้องก็โดนเตะหน้า ใครทำ ใครทำน้อง เดินวิ่งกัน มีใครอยู่ด้านบนไหม อ๋อ นั่นไงเหยื่อเรา ทำไม โอเค เห็นละ โอ้ ไม่โดน ไม่ เอ๊ะ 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 โอเค เห็นใครนะ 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 ฉันเห็นใครหรือเปล่า นี่ โจมตี โอ้ย ไม่ได้ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน อยู่ไหน ตามหาแก จะตามล่าแก อูแก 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 อู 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 วิว้าว งำ มานี่ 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 จะฆ่าตะคำ ข้าคือนักเก็ตวอตี ไม่ กูไม่ได้ชื่อนักเก็ต ไม่โดน ผมจะไล่คนนี้กี่ปีกี่ชาติ แตก อูกา อูกา เมื่อกี้เห็น ฉันเห็นแก แกอยู่ไหน นั่นไง ของดีอยู่นั่น เยอะเลย มันขอเดินแป๊บ ให้สแตมิน่ามันเพิ่ม ข้าคือนักเก็ตวอตี โจมตี กัดไม่โดนนะ เมื่อกี้ไฟ อุกะ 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 นี่เลย ฉันจะฆาตกรรมแกทิ้งซะ ใครวะเนี่ย ฉันเจอแก ฉันเห็นแกแล้ว อุกะ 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 หายตัว